เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเรา JellyLab นะฮะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม WonderHero นะครับ ในวันนี้นะผมจะมาแนะนำการผ่านด่านและการเก็บดาวของ chapter ที่ 5 ด่านที่ 9 กันนะครับ โอเคครับเราเข้าไปดูตัวภารกิจดีกว่าครับว่าภารกิจมีอะไรให้ทำบ้างนะฮะ โอเคครับโดยในด่านนี้นะก็มี 6 ภารกิจเหมือนเดิมนะฮะ ภารกิจแรกนะครับเราต้องได้รับผลของ Shield Pack นะครับ3ครั้งนะครับภารกิจที่2ครับฮีโร่ในทีมเราต้องไม่ตายเกิน1ตัวนะครับภารกิจที่3นะต้องมีมูรามาสะอยู่ในทีมนะครับภารกิจที่4นะครับต้องมี ฮีโร่ที่เป็น2ดาวนะครับไม่ต่ำกว่า4ตัวนะครับ ต้องเป็น2ดาวทั้งทีมเลยนะ และภารกิจที่5นะครับต้องจบภายใน10 turn นะแล้วภารกิจสุดท้ายนะครับ ในทีมเรานะครับเลือดต้องไม่ต่ำกว่า 50% นะครับ โอเคครับเราเข้าไปดูตัวด่านดีกว่าครับ ว่าด่านนี้หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับในด่านนี้ก็จะมี2ราวนะครับแล้วตอนนี้เราก็สู่ตัวด่านที่เรียบร้อยนะฮะ โดยในด่านแรกจะมีหุ่นยนต์ตัวใหญ่อยู่2ตัวนะครับแล้วก็จะเป็นลูกน้องนะครับมีตัวฮิวด้วยนะครับ
一刻も早く。
ショータイム。
どんな任務で。
นะครับผมจะเดินเข้าไปข้าง
ショータイム。
痛みは
หน้าก่อนเลยนะฮะ
生きている証です。
すぐ一刻も早く。
ให้ตัวเคียวเดินประมาณนี้แล้วจูเลียเดิน
償い。
ショータイム。
มาตรงนี้นะ ผมว่าตรงนี้ดีกว่าน่าจะคุ้มกว่านะผม ครับเราตีเลยครับ น่าจะต้องมีตัวละครที่ตายบ้างแหละโอเคครับค่อนข้างสวยเลยครับ
一刻も早く。
ショータイム。
怪我人はどこですか？
ยืนประมาณนี้นะฮะ แล้วก็พ่นไฟออกมาแล้วครับ ลดทั้งเลือดเราและเลือดศัตรูด้วยนะครับเนี่ย ผมจะ
ショータ
หลบสักเล็ก
一刻。
ショータイム。
น้อยนะฮะ
痛みは
เอา
生きている。
จูเลียขึ้นมาเลยนะครับ
ショータイム。
怪我人はどこですか？
เขาบอกต้องรับ shield pack ด้วยนี่
ショータイム。
เดี๋ยวผมยืนประมาณนี้นะลืมเกือบลืมเลยนะครับ ว่าเขาต้องให้รับ shield pack ด้วยนะ
償いな。
怪我人はどこですか？
狩りの時間だ。
โอเคครับ เราตีเลยครับน่าจะจบแล้วครับกับราวที่1นะฮะ แล้วจะไปลุยกันตาต่อไปตายหรือเปล่าเอ้าไม่ตายซะงั้นนะครับ แล้วตอนนี้เราเดินเข้ามาสู่ราวที่2นะครับราวที่2จะมีไม่มีหุ่นยนต์นะแต่เป็นที่ละครเป็นที่หายตัวนะครับ Silent Hitman นะฮะ
痛みは
どんな任務であ
狩りの時間だ。
จะเดินมาเป็นประมาณนี้นะครับ
一刻も早く。
ครับ ตอนนี้อันตีแล้วก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยสำหรับทุกตัวเลยนะครับ เรามันมากองรวมกันแค่นั้นเองนะผม ทางด้านของเฮเลนผมก็เดินได้สั้นจี๊ดเดียวนะครับ
どんな任務であってもこの手で勝利に導く。
จริงๆโอเคประมาณนี้ก็น่าจะคุ้มอยู่นะครับ ไปเลยครับ
決着をつけるわ。
ショータイム。
償いなさい。
ด้านของเซเลเดินไปไม่ถึงด้วยนะเดี๋ยวให้ทางด้านของไนติงเกลมาซัดทางด้านของจูเลียก่อนนะครับ
怪我人はどこですか？
ショータイム。
一刻も早く。
โอเคถ้าผมเดินมาเป็นประมาณนี้เนาะ
どんな任務であっても
ถ้าเจอเด็ก พ่นไฟมันจะ
この手で勝利に導く。
ต้องถอยมาหนึ่งช่องนะฮะ
ショータイム。
一刻も早く。
แล้วผมอันตีเลยครับจังหวะนี้
これが私の裁きよ。
ก็
償いな。
เดินโอ้เดินไม่ได้ด้วยนะ
一刻も早く。
狩りの時間だ。
โอเคครับอย่างนี้น่าจะสวยกว่า โอเคครับตามที่เราคิดไว้เลยพ่นไฟนะครับ
ショータイム。
償いなさい。
น่าจะตายแล้วนะครับผมคิดว่า โอ้ตัวท้ายยังไม่ตายนะยังเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับโอเคครับเราจบด้วยติดจูเลียเลยนะครับ
さて、お仕置きの時間だ。
โอเคครับในด่านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เป็นเพียงแค่ด่านผ่านทางนะครับส่วนในด่านน่าจะเป็นด่านสุดท้ายของ chapter ที่5แล้วนะครับ จะมีอะไรให้เราทำบ้างยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย